นั่นไงใช่เลย
ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะรู้เลยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสมาเรียนและมาศึกษาที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ศาสตร์ของความเป็นศิลปินหรือศาสตร์แห่งการบันเทิงเนี่ยมันสามารถที่จะประยุกต์แล้วก็ถ้าหลายๆคนที่ดูรายการอยู่นะครับเขาอยากเรียนคณะนวัตกรรม
ค่ะ
อาจารย์พอจะมีแนวทางความรู้หรือว่าแก่นสารของคณะยังไงบ้างครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนท่านอาจารย์หัตถาแล้วก็น้องบิวนะคะ
ครับ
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 คืออย่างที่ทราบกันดีว่าหลักสูตรของเราเนี่ยชื่อหลักสูตรนวัตกรรมการจัดการนะคะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในศาสตร์ของนวัตกรรมเนี่ยเราทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นตัวสำคัญที่จะใช้ขับเคลื่อนนะคะธุรกิจต่างๆเนี่ยให้มีศักยภาพในการแข่งขันโดยถ้าเกิดจุดเด่นหรือจุดหลักๆที่นักศึกษาเข้ามาเรียนจะได้เนี่ยอย่างประเด็นที่หนึ่งเลยคือเรื่องของนักศึกษานะคะตรงนี้เนี่ยเราจะบ่มเพาะนะคะรวมถึงเพิ่มเติมองค์ความ
ครับ
ครับ
รู้ด้านนวัตกรรมการจัดการนะคะประเด็นที่หนึ่งบวกกับคุณธรรมจริยธรรมตรงนี้เนี่ยเราจะหล่อหลอมค่ะว่าคุณไปเป็น
ครับ
ลักษณะของการดำเนินธุรกิจนะคะเอานวัตกรรมการจัดการไปใช้ยังไงตรงนี้เนี่ยจะได้เรียนหลักเรียนรู้การทำงานเป็นทีมด้วยแล้วก็เป็นผู้นำนะคะอย่างมีศักยภาพ
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือว่าการบริหารจัดการเวลาค่อนข้างจะยืดหยุ่นเนื่องจากว่าเราเรียนเฉพาะวันอาทิตย์
ครับ
ครับ
วันเดียวนะคะเพราะฉะนั้นอย่างศิลปินอย่างน้องบิวนะคะหรือ
อืม
ครับ
ว่าอาจารย์หาถาที่มีเวลาที่ค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นเรื่องเวลาเนี่ย
ครับ
อืม
จัดการได้
ครับ
อีกทั้งเรียนทั้งระบบออนไลน์นะคะแล้วก็มีระบบในในห้องเรียนด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
บวกกับรายวิชาเราเนี่ยค่อนข้างหลากหลายในการเลือกเรียนไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์นะคะ นวัตกรรมกระบวนการนะคะรวมถึงการจัดการทุนมนุษย์นะคะการเงินการบัญชีเราก็มีนะคะ
ครับ
ครับ
เพราะตรงนี้เนี่ยจะมีรายวิชาให้นักศึกษาเลือกเรียนได้อย่างหลากหลายนะคะ
ครับ
และที่สำคัญที่ทุกท่านเห็นด้านหน้านี้ค่ะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับมาดูกันครับ
อ่าอันนี้เนี่ยอยากอันนี้เป็นผลงานของนักศึกษาเราเลยค่ะ
นี่นะฮะอาจารย์ครับอ่าเชิญนะครับ
อ่าตรงนี้นะคะ นวัตกรรมเนี่ยที่เราบ่มเพาะให้นักศึกษาเนี่ยสังเกตว่า
อืม
นักศึกษาท่านนี้เนี่ยเขา ประกอบอาชีพศิลปะประดิษฐ์นะคะ
ครับ
เดิมเนี่ยก่อนที่เขามาเรียนเนี่ยเขาใช้แป้งญี่ปุ่นในการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้อ่าใช่ค่ะ
อืม ที่เห็นเนี่ยอาจารย์ อาจารย์ผมจับก็แข็งๆแต่ว่าก็ยังอยู่ในความนุ่มเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วจะบอกว่าที่เห็นเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยเขาใช้แป้งข้าวโพดแล้วมีปัญหาว่าโอ
ครับ
ครับ
เคนะมันแตกหักเสียหายง่ายนะคะบวกกับสีที่เห็นนะคะ
ครับ อ่าฮะ
ซีดเร็วทำให้แบบเหมือนเวลาที่เขาขายสินค้าของเขาเนี่ยมันได้รับผลกระทบหลังจากที่เขามาเรียนแล้วเขานำศาสตร์ด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
ไปปรับปรุงดินของเขาค่ะอ่าเป็นดินแบบใหม่ดินปั้นแบบใหม่โดยมันจะมีความยืดหยุ่นเหนียวนุ่มแล้วที่สำคัญเห็นสีไหมคะสีเนี่ยจะอยู่คงทนแล้วผลิตภัณฑ์อยู่ได้นานถึงสิบปีเลย
โอ้โห อืม สวยมากครับ ครับ นี่คือฝีมือของนักศึกษาที่ได้เรียนรู้หลักสูตรนี้ไป
นะคะ ใช่นี่เป็นฝีมือเลย จะสังเกตว่าเนี่ยเขาเขาไม่ได้มาศาสตร์ด้านนวัตกรรมแต่นักศึกษามาศาสตร์ในด้านศิลปะมาเรียนนวัตกรรมการจัดการก็นำเอาองค์ความรู้เนี่ยไปพัฒนานะคะ
อืม ครับ อืมครับขออนุญาตวาง โอ้โห
อ่านอกจากศาสตร์นี้นะคะด้านไอ
ครับ
ที ก็เหมือนกันนักศึกษาเรามาเรียนเนี่ยเป็นผู้ประกอบการนะคะส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการก็จะนำองค์ความรู้ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาระบบเช่นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์และบริการรวมถึงอาจจะเป็นด้านนวัตกรรมที่ใช้บริหารจัดการองค์กร
ครับ ครับ อืม ครับ
ยกตัวอย่างที่เพิ่งผ่านมานักศึกษาเพิ่งทำสำเร็จเนี่ยก็คือจะเป็นนวัตกรรมเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการงานก่อสร้างเห็นไหมคะฉีกไปอีก field หนึ่งเลยเนื่องจากว่าเราเน้นมุ่งย้ำว่านวัตกรรมเนี่ยสามารถเกิดและสร้างศักยภาพได้ทุกศาสตร์
อืม ครับ ทุกอาชีพ
ใช่ค่ะไม่ไม่เฉพาะศิลปะวิทยาศาสตร์รวมถึงศาสตร์ด้าน
อืม ครับโดดเด่น
ไอ ที เพราะฉะนั้นทุกศาสตร์อย่างเช่นของน้องบิวเนี่ยก็จะตอบโจทย์ว่าด้านศิลปินเนี่ยจะมาประยุกต์ใช้ยังไงนะคะตรงนี้เนี่ยนวัตกรรมของของเราเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้อย่างคล่องตัวนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยที่เราภาคภูมิใจในผลงานเด็กของเรา
อืม ศิลปินอ่า ครับ
นอกจากอันนี้ที่พูดถึงนะคะเป็นผลงานของเด็กไทยนะคะในส่วนของ part เด็กจีนเนื่องจากว่าเรามีการทำ เอ็ม โอยู
ครับ
นะคะก็จะมีทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะตรงนี้เนี่ยนักศึกษาที่เข้ามาเรียนก็จะได้
ครับ
connection ที่หลากหลาย
ครับ
เรียกได้ว่ากลมกล่อมเลยค่ะในคลาสเรียนเนี่ยมีทั้งผู้ประกอบการภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงนักศึกษาต่างประเทศด้วย
ครับ ครับ
ตรงส่วนของนักศึกษาต่างประเทศจะขออนุญาตให้ดรป๊อปเสริมเพิ่มเติมนะคะ
อ่าท่านดรป๊อปอ่าเจ
ทาง
ค่ะ
ครับ
นักศึกษาจีนเนี่ยทางวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการของเราเนี่ย
อืม ครับ
มี connection ทำ เอ็ม โอ ยู
อืม
นะครับร่วมกับ สิบสอง มหาวิทยาลัย
ครับ
ของจากประเทศจีน
อืม
นะครับซึ่งการเรียนเนี่ยก็จะเป็นบริบทที่นานาชาติเลย
ครับ
นะครับเขามาเรียนพร้อมกับเด็กไทยเราเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เด็กจีนเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็มีได้รับรางวัลที่เขาไปประกวดที่เขา
อืม ครับ
มาเรียนในในประเทศไทยของเราเนี่ยแล้วเขาก็นำทักษะความรู้ความสามารถไปประกวดได้รับรางวัล
ครับ อืม ครับ
มากมายเลยนะครับแล้วก็ตัวหลักสูตรของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะติดตามเทคโนโลยีสมัยใหม่
อืม ครับ อืม ครับ
และนำการจัดการที่จะเข้าไปประยุกต์เนี่ยเพื่อให้พัฒนาธุรกิจหรือว่าการบริการหรือว่าผลิตภัณฑ์ของแต่ละท่านเนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยให้มีความโดดเด่นในตลาด
อืม ครับ อืม
ครับอันนี้คือหัวใจของของหลักสูตรเราเลยที่เราจะบ่มเพาะนักศึกษา
อืม
อย่างที่ท่านดรวิไลลักษณ์ได้กล่าวไปครับ
ท่านเจ ครับ เห็นแล้วเป็นไงน้องบิว โอ้โห นักศึกษาใหม่ใช้ไล่เสมอนะนวัตกรรมดีๆท่านผู้ชมครับเรียนทราบว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ได้ไอเดียเยอะเลย ครับ
แล้วทุกอาชีพมีทางเลือก
ครับ
คุณจะจบปไหนนะ ปริญญาไหนมาก็แล้วแต่นะ แต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็มีทางเลือกให้กับชีวิต แล้วก็ทางเลือกที่ดีขึ้นด้วย
ครับอาจารย์
นะครับ อย่างในห้องนี้ครับท่านอาจารย์ครับ เราใช้ทำอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของห้องนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งนะคะเราให้ความสำคัญด้านสภาพแวดล้อมในการจัดการศึกษาค่ะเนื่องจากว่านักศึกษามาเรียนเนี่ยเราจะต้องคือเราเราเป็นเราเป็นหลักสูตรนวัตกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เราจะมุ่งเน้นก็คือว่านักศึกษาเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ อ่า
จะต้องมีความคิดเชิงสร้างสรรค์
ครับ
ห้องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราได้รับโอกาสที่ดีจากธนาคารออมสินนะคะ
อืม อ๋อ ต้องขอบคุณออมสินด้วยนะครับ
อ่าต้องขอขอบพระคุณธนาคารออมสินนะคะที่ให้งบประมาณนะคะแล้วก็
ครับ
สร้างห้อง Innovation Club นะคะให้นักศึกษาเรามาทำกิจกรรมนะคะซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยนอกจากทำกิจกรรมด้านพัฒนานวัตกรรมเพื่อให้เกิดไอเดียใหม่ๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ยังเป็นหนึ่งในห้องที่เราใช้เป็นคลินิกวิจัยนะคะ
อืม
ครับ
ซึ่งคลินิกวิจัยตรงนี้เนี่ยก็จะให้นักศึกษาเข้าพบอาจารย์ประจำหลักสูตรนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะดูแลนักศึกษาอย่างใกล้ชิดเปรียบเสมือนคนในครอบครัวเลย
ครับ สุดยอดจริงๆครับและอีกอีกหนึ่งห้องอาจารย์ครับมีห้องที่อีคอมเมิร์ซใช่ไหมครับ
นะคะ
อ่าจะเป็น
ครับเป็นแบบไหนนะฮะอาจารย์
Stadium e-sport นะครับเรามีสาขาการจัดการธุรกิจกีฬา
Stadium อ๋ออีสปอร์ตขออนุญาตครับอืม
e-sport ด้วย
อีสปอร์ตอืม
ค่ะ
ครับก็จะเป็นทาง
ครับอืม
เอ เอ็ม ดี เนี่ย
ครับ
ก็พิจารณาแล้วก็สนับสนุนเราในเรื่องเงินทุนที่สร้าง
อืม ครับ
stadium แห่งนี้นะฮะใช้สำหรับการแข่งขันเราเคยได้รับโอกาสจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์ในการจัดแข่งมาแล้ว
อืม ครับครับ อ่า ครับโอ้โหประโยชน์มากมายเลยฮะคือที่พูดมานี่คือแบ่งบางส่วนบางสิ่งครับท่านอาจารย์ครับวันนี้มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมนะฮะก่อนทิ้งท้ายตรงนี้นิดนึงครับเชิญครับ
ค่ะก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะในศาสตร์ของนวัตกรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนประเทศรวมถึงการตอบสนองนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์
อืม
ของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนวัตกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเราอยากให้พวกท่านลองมาสัมผัสค่ะนวัตกรรมการจัดการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ท่าน ดรวินะและดรป๊อปนะฮะแล้วก็น้องบิวนะ
ครับ
ครับอาจารย์
ขอบคุณมากเลยครับเราท่านผู้ชมครับรายการของเราก็ทิ้งท้ายตรงนี้นะครับอย่างไรก็ตามฝากติดตามรายการนั่นไงใช่เลยทางบริษัทญาณกรโปรดักชั่นแล้วก็เพจหัตถาลายเซ็นเกียรติชีวิตรวมถึงนะฮะเพจดีๆที่พวกเราและน้องบิวจะนำเสนอกันต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครัับ
บ
ะ
นั่นไงใช่เลย